อีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับความสามารถทางวิชาการของเด็กไทยนะคะ ที่สอบวัดผลเด็กอัจฉริยะได้อันดับหนึ่งของประเทศ และเคยได้อันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว ล่าสุดเพิ่งได้รับใบรับรองจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ว่าได้คะแนนสูงสุดของประเทศไทยในสาขาวิชาฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์นะคะ ขอต้อนรับสาวน้อยอัจฉริยะ น้องเรนนี่ปวีณรัตน์วงศ์ประเสริฐค่ะ
สวัสดีฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเรนนี่
แหม่เรนนี่วันนี้มีพิธีกรเอ่อรับเชิญมาร่วมถามกันนะฮะต้นกับซานินะฮะ
เรายกสคริปต์ให้เขาเลยไหม
เออให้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 ต้นถามก่อนดีกว่า
เออ ต้นถามก่อนเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
คำถามแรกดีไหมฮะ
ครับ อยากให้น้องอธิบายการสอบวัดผลที่น้องเรนนี่ได้คะแนนอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาให้พวกพี่เข้าใจหน่อยได้ไหมครับ
คือจะบอกว่าพวกพี่เนี่ยโง่แล้วก็เลยให้น้องอธิบายให้ความฉลาดกับพวกพี่ซะหน่อย
เราอยากรู้ที่อยากรู้ที่มาว่าเออมันเป็นการสอบอะไรยังไงสอบวัดผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืมที่เรียนสอบปีก่อนเป็นการวัดผล ไอ จี ซี เอส อี ปีนี้เป็นของ A Levels จัดโดย Cambridge Examination Board คือจะเป็นการสอบเมื่อจบคอร์ส เป็นคอร์สระบบอังกฤษที่ต้องสอบทุกปี
อืม
ค่ะ เมื่อจบแล้วจะเอาคะแนนไปยื่นสมัครมหาลัยค่ะ
อื
เออนะ
มค่ะแล้วได้ทั้งคะแนนที่หนึ่งระดับประเทศแล้วก็เคยได้ที่หนึ่งระดับโลกนี่ทำให้เครียดเกี่ยวกับการเรียนบ้างไหมคะ
เครียดเหรอคะ เวลาเรนนี่เรียนไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่าเรนเรนนี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือเป็นคนชอบเรียนหนังสือค่ะ
อืม
อ่ะพี่สานี่ครับ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่างนี้คือเมื่อกี้คือแอบถามน้องเขาสิ่งที่พวกคุณกลัวที่สุดในชีวิตพวกเราก็จะกลัวอะไรคนละอย่างแต่เขาบอกหนูเนี่ยกลัวเวลาสอบตกที่สุดจริงไหม
อ่า
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเพราะยังไงมันก็ไม่ตกอยู่แล้วในชีวิตเคยสอบตกไหม
ไม่กลัวเพราะไม่เคยตก
<laughs> คะ
ในชีวิตเคยสอบตกไหม
นี่คุณอย่าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับ
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอ
เขาสิมดดำ
เออ
ไม่เคย
มาตรฐานคุณมันไม่ใช่เหมือนชาวบ้าน
ก็ใช่หมายถึงว่านางกลัวกลัวเห็นไหมนางบอกนางไม่กลัว
คุณถ้าตั้งใจเรียนแต่แรกไม่โดดเรียนไปแทงนุกกับเพื่อนผู้ชายนะ คุณก็ป่านนี้ก็
ถามเคล็ดลับดีกว่าเอ
เออมีเคล็ดลับในความเอ่อเก่งความอัจฉริยะยังไงบ้างครับผม
อ
เคล็ดลับคือเวลาเรนนี่เรียนเรนนี่เป็นเรนนี่เป็นคนชอบเรียนก็จะบอกตัวเองเสมอว่าเนี่ยเราเรียนเราไม่ได้เรียนไปสอบเราเรียนเพื่อที่เอาความรู้ไปใช้
ครับ
อืม
เรนก็จะไม่แบบมายัดยัดสอบยัดอ่านแค่ตอนก่อนสอบอย่างเดียวแต่ค่อยๆอ่านทีละนิดทั้งปีค่ะแล้วก็เรียนด้วยความเข้าใจไม่ใช่จำอย่างเดียวเวลาแบบคนรู้ว่าสอบได้ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมจำเก่งจัง
เออ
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 มันไม่ใช่ที่จำหนูว่ามันต้องต้องปรับ attitude ใหม่ว่าเราต้องเรียนด้วยความเข้าใจ
คือไม่ใช่ท่องจำไปวันวันหนึ่งหมายถึงต้อง
attitude
ต้องทัศนคติแจ็ค
เข้าใจกับมัน
อ๋อ
ต้องปรับทัศนคติใหม่
อืม
อืม
ไม่แต่
อืม
เออ
ว่าคนคนเก่งทุกคนเนี่ยเขาจะอ่านเยอะ
เออ
อันนี้ต้องอ่านเยอะขนาดไหนคะถึงจะเก่งได้ขนาดนี้เนี่ย คือรู้ทุกเรื่องไหมแบบต้องอ่านทุกเรื่องเลยไหม
ก็ ก็ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องหรอกมั้งแต่ว่าเรนนี่ อ่านเยอะไหมหรอก็น่าน่าจะเยอะใช้ได้แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเยอะค่ะบางวันอยากอ่านเยอะก็อ่านทั้งวันบางวันไม่อยากอ่านก็ไม่อ่าน
โอ้โห
จริง
อ่านเยอะมากเยอะที่สุดในขนาดไหนขนาดไหน
เยอะที่สุดเหรอคะก็ ก็ทั้งวันค่ะก็
ทั้งวันว่ะ
ทั้งวันเลยเหรอ
สิบสิบสิบสองสิบสี่ชั่วโมงบางวันก็แบบไม่อ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดหนังสือไหม
ติดเหรอติด นิดหน่อยนะคะ จะไม่อ่านหนังสือเรียนตลอด บางทีก็จะชอบอ่านหนังสือเอ่อหนังสืออ่านเล่น economics อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เศรษฐศาสตร์
ตายแล้ว
อันนี้พี่พี่มีความสงสัยครับคือ
นางหนังสืออ่านเล่นอ่านอีกคน
คืออย่างอย่างเวลาอย่างเวลาพี่สอบเนี่ยเวลาสอบเราจะอ่านกันหนังสือประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบ
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่อยากรู้ว่าอย่างน้องเนี่ยน้องอ่านทุกวันเลยป่ะครับเหมือนกับว่าพอเรียนเสร็จกลับมาทบทวนหรืออะไรอย่างงี้ตลอดเลยไหมอะ
อ๋อ ใช่ค่ะพอเราเรียนพอเรียนกลับมาจากกลับจากโรงเรียนปุ๊บก็จะหนูอยู่หอใช่ไหมคะก็กลับห้องก็จะทบทวนว่าเออวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างก็จะจดโน้ตค่ะ
เออ โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่เหมือนเด็กคนอื่นทั่วๆไปก็คือ
สุดยอดสุดยอดจริงๆอัจฉริยะ
เราก็จะไม่เล่นเกมหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนดูหนังฟังเพลง
ดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ย
โซเชียลเน็ตเวิร์กนางเล่นไหม
ก็น่าจะ
เล่นไหม
เล่นค่ะ <laughs> ค่ะก็
โซเชียลมีเดียเล่น
Facebook Instagram Twitter I love Twitter ตลอดเวลาค่ะ
แน่
เดี๋ยวก่อนเราคุยกันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยต้องต้องบอกคุณผู้ชมที่เปิดมาดูนะนี่สอบได้อันดับหนึ่งของอะไรนะเรนี่ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยล่าสุดเลย
ของประเทศ
ก็สื่อของประเทศค่ะ
อ่า
ครับ
นี่ต้องขอบอกนิดนึง
ครับ
มีสามข้อไหมสิ่งสามอย่างที่วัยรุ่นหรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่ควรทำเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในแง่ของ
อ๋อ
อืม
การเรียนการสอบอันดับหนึ่ง
อืม
ค่ะ
คืออะไรครับ
อันดับที่หนึ่งคือ ต้อง เอ่อพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
อาจจะคิดว่าเรายังเด็กอยู่เออนอนนอนนอนน้อยก็ได้แต่ที่จริงต้องดูแลสุขภาพสำคัญมากออกกำลังกาย
ครับ
อืม
สอง
ที่สองคือเวลาเวลาเรียนอย่าเรียนให้มันทรมานพยายามมองให้มันสนุกอย่าอ่านแต่หนังสือในห้องเรียนแต่ลองไปหาความรู้ข้างนอกบ้าง
โอ้
อ่า
ทำให้สนุกขึ้น
สาม
สามเหรออืม
กินของกินของให้มีประโยชน์นะ
หมดละ
<laughs> กินอะ <laughs> กินกินเยอะ
ไม่พ้นเรื่องกินนะแจ็ค
โอ้จริงๆคือจริงๆมาเด็กทุกวันนี้ไม่เชื่อเลยเด็กทุกวันนี้นอนดึกเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มจะนอนแล้ว
เอ อ อ่า อืม
ๆอืม
ทุกวันนี้คนไปติดเกมเด็กไปติดเกมเด็กไป
อืม
ใช่
ติดเออซีรีส์เด็กไปติดจะนอนดึกเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งคือบอกต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ใช่
สำคัญมากค่ะ
อืม
อือหือ
ของหนูนี่นอนวันละกี่ชั่วโมง
หนูเหรอคะหนูก็พยายามบอกตัวเองหนูพยายามนอนอย่างน้อยให้ได้เจ็ดชั่วโมงค่ะ
เจ็ดชั่วโมงอย่างต่ำอืม
นี่นี่ล่าสุดมีมหาวิทยาลัยประเทศอังกฤษนะคะเขาตอบรับมาแล้วสามที่ด้วยกันนะคะ
ล่าสุดนี่ เออ โอ้โห
ทำไมถามนิดนึงว่าทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจเข้าที่ไหนเลย
เพราะว่าหนูกำลังรอมหาลัยในฝันอยู่ค่ะ
คือ
บอกได้ไหม
ซึ่งคือที่ไหนครับ
Cambridge
เคมบริดจ์
อ๋อ
เอ
เคมบริดจ์
อ ทำไมต้องเคมบริดจ์ทำไมออกซฟอร์ดออกคือสมัครออกซฟอร์ดด้วยป่ะ
<laughs> ไม่สมัครสมัครไม่ได้ค่ะถ้าเกิดต้องสมัคร Cambridge อย่างเดียวถ้าเกิดว่าสมัคร Oxford ก็ห้ามสมัคร Cambridge
คือเอ่อ either Cambridge or Oxford
Yeah, either you can't do both.
ไม่สามารถสมัครได้สองอัน
ใช่แต่ว่าแรนนี่เลือก
อืม
Cambridge เพราะว่า Oxford เขาไม่มี pure economics เขาจะมี พี พี อี คือ politics philosophy กับ economics ไม่ก็ economic management แต่ว่า Cambridge จะมีแบบ
เออเออ
pure economics
แปลนิดหนึ่งแล้วกัน
คือ
เคมบริดจ์เนี่ยจะมีเศรษฐศาสตร์แบบ
เอาซะงงเลย
เศรษฐศาสตร์
แบบ
pure ค่ะ
แบบ pure
อืม
แบบ pure ภาษาไทยคืออะไรนะ
อ๋อ เพียวริคุอ่ะ
ไม่ใช่
แบบเศรษฐศาสตร์ตรง
คือแบบว่าเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวเออสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบหรือเปล่าเอ อที่เหลือมันเป็นผสมอ่า
อ่าฮะ ค่ะ
มมหาลัยสามที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ที่ได้แล้วก็มีมี Edinburgh Warwick Bristol
อ่า
โอ้ยแปลด่วนเลย
เอดินบะระในในสกอตแลนด์ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องแปลหรอก
ค่ะ
สำเนียงเขาอังโอ้อังกฤษมากเลยนะ
เออค่ะ
สำเนียงอังกฤษมาก
แล้วแล้วน้องเรนนี่เนี่ยชอบด้านเศรษฐศาสตร์
เออ
ค่ะ
มากเลยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ลองลองวิเคราะห์
มากค่ะ
เออ
เศรษฐกิจไทยหน่อยได้ไหมว่า
เออ
อนาคตในประเทศไทยจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง ต้องแก้ไขอะไรบ้าง
เออ
อ่า
อ่ะหนูลองดูซิว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยเราจะเข้าสู่ เอ อี ซี ประเทศไทยจะต้องเป็นยังไงบ้าง
เออแต่คุณ
ที่ถาม
ในความคิดของหนู
เข้าใจ policy ต่าง
ที่ถามน้องเขานี่ตอบไม่ได้นะ
อืม
อะไร
ก็ต้อง
เราตอบมา
<laughs> ถามตอบไม่ได้นะ
จะพยายามพูดไม่มีการเมือง
อ่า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 
อ่ะไม่มีการเมืองตัดตัดการเมืองออกไป
ก็ สิ่งที่เรนเห็นว่าสำคัญมากๆประเทศไทยก็คือความไม่เท่าเทียมในรายได้ในสังคม just inequality in general ไม่ใช่แค่รายได้ แต่ว่าทางด้านโอกาสทางด้านโอกาสทางด้านการศึกษา
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรนสามารถทำได้เรนอยากให้การศึกษาใน นอกกรุงเทพอะดีขึ้น
แล้วการศึกษาหมายถึงเอ่อการศึกษาของ
เป็นต้น คุณภาพไม่ใช่แค่ไม่ใช่คุณครู เริ่มจากจาก basic เลยไม่ใช่อุปกรณ์อย่างเดียวค่ะแต่คุณภาพการศึกษา in general facilities ไม่ค่อยดี นอกจากนั้น
สถานการศึกษาสถานที่นะ
สถานการศึกษา บุคลากรที่เราบอก
ทุกอย่างเลยระบบ
บุคลากรค่ะ
facility ก็
การศึกษาว่าง่าย
อ่า
ค่ะ
คือต้องเปลี่ยนยกเซตใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้ทำยังไงคือประเทศไทยถึงจะเศรษฐกิจดีๆตอนนี้ก็คือการศึกษาอย่างเดียวเลยตอนที่หนูดูแล้วเนี่ย
เศรษฐกิจดี ใช่สำคัญมากโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดอาเซียนนะคะแล้วก็
อืม
เพราะว่าเรามี minimum wage ใช่ไหมคะทำให้
ๆรายได้ขั้นต่ำ
งานขั้นต่ำทำให้ ค่าแรงงานว่าเราสูง แต่คุณภาพอาจจะแบบไม่เท่าแบบ อื่นต้องให้ต้องเพิ่มให้มันเท่ากันนะคะ
ประเทศเพื่อนบ้าน อืมอืมอืม
เออ
ก็เลยเลยมองว่าการศึกษาสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เพราะว่าชาวเกษตรยังเป็น sector ที่ยังใหญ่มากในประเทศเราเรนคิดว่าเราควรจะให้ support เขา ในทางอื่นไม่ใช่แค่การซื้อข้าวแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบให้ support price หรือว่า hedge ราคาข้าว แล้วก็
อืม
ช่วย
ตึงราคาข้าวอ่า
ค่ะ แล้วก็แบบพวกแบบ irrigation พวก equipment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูรักษาตัวดีๆเพราะหนูวันหนึ่งจะมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากๆหนูรักษาตัวหนูไว้ดีๆนะจริงๆ
เออ อ่า เอเอฟเงียบเลย
อืม
น้องเรนนี่เก่งขนาดนี้เนี่ยโตโตขึ้นอยากทำอะไรครับ
โตขึ้นเหรอคะ ก็หลังจากเรียนจบเรนนี่อยากเรียนจบ อยากเรียนปริญญาเอก แต่คิดจบแล้วจะพยายาม ทำอยู่เข้า research เข้าเข้า research อยู่ในมหาลัย สุดท้ายแล้วฝันคืออยากเป็น professor ค่ะ
อยากเป็นอาจารย์เอออยากเป็นอาจารย์นะ
อืม ค่ะ
ดีดีดี
ครับ ก็ขอให้ไปถึงฝันนะเรนนี่เชื่อว่าเช้านี้พ่อแม่ที่ดูอยู่หรือว่าน้องๆที่ดูอยู่ก็สามารถเอาแนวคิดในการเรียนของเรนนี่ไปประยุกต์ใช้ได้
ค่ะ
ถ้าเกิดเด็กคนนี้วันหนึ่งอีกสิบปีนางเป็น
เออ
อีกสิบกว่าปีนางเป็นนายกขึ้นมาแล้วเราจะไปตามตัวนางมาสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะ
คุณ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 ก็คงไปสู่ฮกเขาแน่นอนนะครับต้องขอบอกน้องเรนนี่มากขอบคุณน้องเรนนี่มากๆที่ตื่นมาคุยกับเรา
ทำไมเงียบหมดนะพิธีกรรับ
ค่ะ
ในเช้านี้
เราปลื้มสิคะ
เชิญนะ พิธีกร
อ่า
มีความเก่ง
รับเชิญ
หนูเดินยังล้มเลยค่ะเดี๋ยวน้องเก่งไปค่ะ
ตื่นมาคุย